Pong พากินพาแซ่บ สวัสดีครับ เราก็มากับ Pong พากินพาแซ่บครับ นี่ยำมาม่าไข่ต้มครับ ยำสองไฟ กรอบมาม่า มีพิเศษมีนี่ด้วย ไก่บาร์บีคิวครับ ขอเสนอ แถวสามัคคีบอกเลยอร่อยครับเจ้านี้ไม้ละยี่สิบบาท ถือว่าถูกไหมอร่อยจริงครับ ไม้ละยี่สิบ ขาดไปเสียไม่ได้น้ำเต้าหู้ครับ เจ้าประจำครับ กินกันเลยดีกว่า อืม ไข่ แล้วสิ่งที่เราขาดไม่ได้เวลาเรากิน ผลิตภัณฑ์นิด้า คอลลาเจน ดีท็อกลำไส้ วันละเม็ดก่อนนอน เช้ามาโล่ง สบายท้อง พุงยุบ กินต่อเนื่องนะครับ วันละเม็ดก่อนนอน ซองละหกสิบบาท สนใจทักแชทเลยครับ กินแล้วการันตีดีจริง ขนาดลดนะ แต่ผมเห็นกินอย่างเงี้ย แปดสิบเจ็ดเหลือแปดสิบอ่ะ ไม่ถึงอาทิตย์นะ บาร์บีคิวอร่อย อืม กัมมี่ไก่ ฟินมาก อืม อืมสุดยอด อืม อืม อร่อยจริง ดี อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ เราแบบจอยเลย แล้วก็มากดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง Pong พากินพาแซ่บครับ สวัสดีครับ กัมมี่น้ำผึ้งซองละสี่สิบบาท อย่าลืมกดไลค์
ใหญ่คืออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
กดติดตาม
ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของคุณเกินกว่ากฎหมาย
กดแชร์
ใช้แอลกอฮอล์
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ